สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้จะนำพาความเป็นสิริมงคลเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขมาฝาก ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ เช่นพิธีการยกเสาเอก เสาโท ก่อสร้างบ้านที่อยู่อาศัย ก่อสร้างอาคารสถานที่ พิธีวางศิลาฤกษ์ พิธีตั้งศาลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ พิธีมงคลสมรสแต่งงานแบบโบราณของภาคใต้ พิธีสะเดาะเคราะห์ พิธีพุทธาภิเษก วัตถุมงคลต่างๆ และอีก มากมายหลายพิธี ที่ต้องการความเป็นมงคลยิ่ง และเพื่อกระจัดปัดเป่าอาการของความร้อนรุ่มกลุ้มใจ โดยไม่ทราบสาเหตุ หรือสายมูที่มีอาการของขึ้นคุมสติไม่ได้ คุมสติไม่อยู่ ถึงขั้นรุนแรงซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอันตราย อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตนเองและผู้คนรอบข้างได้ ให้ทำน้ำมนต์มหาเย็นนี้ ประพรม รด อาบ ดื่มกิน ก็จะหายจากอาการดังกล่าวได้ ครูบาอาจารย์บอกว่าดีนักแลลูกเอ้ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ยะมหังครูอาจาริยังสรณังคโตอิมินาสกการีนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิทุติยัมปิยะมหัง ครูอาจาริยังสรณังคโตอิมินาสการีนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิตติยัมปิยะมหังครูอาจาริยังสรณังคโตอิมินาสการีนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิ โอมสิทธิการครูอาจารย์ให้กูตั้งศาลมัดพลีสิทธิเทพเพียดาทั้งหลายทั้งพระอินทร์และพระพรหมทั้งพระยมและพระกาล มานั่งชุมนุมกันอยู่บ่อมินานได้9 โกดและ9 ล้านทะจึงให้กูตั้งศาลมณฑลนั้นชื่อว่าพระมหาเย็น อันเย็นเย็นเป็นน้ำในคนทีทองสำราบุริครูจึงให้กูดับพิษในแผ่นดินและแผ่นฟ้า ครูให้แก่กูอันเย็นเย็นเป็นน้ำในพระคงคาในท้องพระมหาสมุทรพระสาครโอมสุดสุดสมทรงลงลงนานะอะอะอูดะระตุนะปาตังสวะหับระหับสวะหาย สิทธิกิจจังสิทธิกมังสิทธิกรยะตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตลัง สัพพสิทธิภวันตุเต โสทายะโสทายะโสทายะขอให้ทุกคนจงมีความสุขมีความเจริญทั่วกันเทอญ